จ้าเอ๋จ้าเอ๋เพื่อนๆจ๋ามาดูเจ๊แมวจัดจานกันจ้ะวันนี้เข้าห้องครัวเลยจ้ะ ทำอาหารกันจ้ะตอนบ่ายเจ๊แมวเพิ่งขึ้นมาจากสวนจ้ะวันนี้เด้ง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  วันนี้ทำอะไรทำอะไรทำสปาเกตตี้จ้ะที่รักจ๋านี่สปาเกตตี้ สปาเกตตี้กับหอยจ้ะ แล้วก็มีผัดเปรี้ยวหวานจ้ะเมื่อวานในน้ำซอสเหลือเจ๊แมวก็เอาผักกาดมาผสมจ้ะอันนี้ก็แซ่บๆเหมือนกัน เนี่ยจ้ะวันนี้ทำอาหารเข้าห้องครัวจ้ะที่รักจ๋าเข้าห้องครัว love you love you my friend เดี๋ยวมาหยำๆกันเนอะ <laughs> มาดูจ้ะเจ๊แมวจัดจานแล้วเดี๋ยวเราไปแซ่บๆกันจ้ะ เนี่ยจ้ะวันนี้ไม่ได้แต่งหน้าจ้ะที่รักจ๋าจะ เพิ่งอาบน้ำเสร็จจ้ะ ก็มีอะไร ก็จัดสปาเกตตี้เลยจ้ะ เดี๋ยวเขาจะเย็นนะ เดี๋ยวหอยเอา ทำให้เขาร้อนแป๊บจะที่รักจ๋า นี่ไม่ใช่ หอยทำให้เขาร้อนแป๊บจ้ะเดี๋ยวเอาสปาเกตตี้ใส่จานเลยจ้ะ ใส่จานนี้จ้ะ จานที่สองจ้ะที่รักจ้ะไอจานแรกจ้ะไม่ใช่จานที่สองโทษทีพูดผิด <coughs> นี่จ้ะสปาเกตตี้จ้ำใส่ไปเลยสปาเกตตี้แซ่บๆจ้ะ แล้วเดี๋ยวเราก็เอาหอยมาโรยจ้ะ คนละจานกับสามีจ้ะที่รักจ้ะ จ้ะแซ่บๆแซ่บๆ หอยก็กำลังเดือดปุ๊บๆเดี๋ยวให้เขาร้อนร้อนสักแป๊บจ้ะหอย แล้วเราก็มาดูจานที่สองจานที่สองก็มีผักกาดจ้ะที่รักจ้ะ ใส่ไปเลย ก็มีข้าวไม่ใช่ข้าว มันฝรั่งที่สามีทำ ไว้วันก่อนจ้ะ ทานไม่หมดเราก็ต้องทานให้หมดใช่ไหม นี่จ้ะมันฝรั่ง เจ๊แมวก็เอานิดนึงจ้ะ แซ่บๆจ้ะที่รักจ๋าเนี่ย เดี๋ยวเอาชิมก่อน ชิม <laughs> แซ่บๆจ้ะ หิวด้วยจ้ะที่รักจ๋า เนี่ยจ้ะจานที่สองก็เสร็จเรียบร้อย ยังไม่เสร็จจะใส่ผักก่อนลืมจ้ะที่รักจ๋าเนี่ย นี่จานที่สองเนอะ ใส่ผักน้ำซุปลอดราดเลยจ้ะ น้ำซอสเราเนี่ยจ้ะ เนี่ยจานที่สองจ้ะที่รักจ๋า เจ๊แมวก็ใส่เหมือนกัน ราดไปเลย น้ำซุปก็ราดลงไป แซ่บๆจ้ะ น้ำหยำแหยมหยำแหยมนะ เนี่ยจ้ะที่รักจ้ะตักให้หมดเลยจ้ะ จะได้ไม่ต้องเหลือใช่ไหม ใส่ให้สามีไปเลย เนี่ยจ้ะจานที่สอง โอเค จานแรกก็มีหอยจ้ะที่รักจ๋าหอยเดี๋ยวที่แม่เอานั่นวาง นี่ก่อนลูกเดี๋ยวเขาจะไหม้ตูดจ้ะ เราก็มาจัดจานแรกกัน ใช่ไหม วางนี่เลยจ้ะ พวกไหม้ตูด เราก็เอาช้อน ตักหอยจ้ะที่รักจ๋าหอย หอยแมงภู่เราเนี่ยจ้ะ สามีเส้นเอาออกหน่อยจ้ะ เพราะว่าไม่ให้ทานเยอะจ้ะเดี๋ยวอ้วน ให้ทานหอยเยอะๆ สปาเกตตี้ไม่ต้องเยอะจ้ะ น้ำราดไปซั่วๆ แล้วก็เอาใบเนี่ยโรยจ้ะที่รักจ๋า เสร็จแล้วจ้ะเนี่ยแซ่บๆเดี๋ยวมาทานกันเนอะเพื่อนจ๋าเนี่ยจานที่สองจานแรกก็เสร็จแล้ว เนี่ยจ้ะ ไหมเนี่ย น่าทานป่ะจ๊ะ ที่รักจ๋า เดี๋ยวมาแซ่บๆกันเนอะ เนี่ย หอยจ้ะสปาเกตตี้ ซอส โอเคจ้ะเพื่อนๆจ๋ามาแซ่บๆกันจ้ะ Love you my friend รักเพื่อนทุกคนแต่เดี๋ยวมาแซ่บๆกับเจ๊แมวเนอะ